สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรี ลำเพลิน Official นะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราก็จะมาถอดรหัส 222 222 คืออะไร ในคอมเมนต์ ก็บอกอยู่แล้วว่า เป็นกำลังใจที่มอบให้กับบอสโจยมนินทร์แน่อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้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  สู้สู้สู้ตายอะไรประมาณนี้เป็นกำลังใจให้เวลาเจอหน้าใครก็สู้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  แต่วันนี้ผมจะมาถอดรหัส222ที่ทุกคนไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันคืออะไร นะครับการถอดรหัส222นั้นเป็นไปค่อนข้างได้ยากเนื่องจากรหัสนี้มีความแตกต่างขึ้นอยู่กับบริบทนะฮะแล้วก็วัฒนธรรมนี่นะฮะระบบตัวเลขนะครับอาจจะเป็นเลขฐาน2ฐาน10หรือเลขอื่นๆเลขคู่ หรือจะเป็นรหัสลับอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของรหัสซับซ้อนก็ว่าได้สิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึงอาจจะเป็นรหัสนี้ นะครับส่วนสัญลักษณ์ตัวเลข2อาจจะมีความหมายลักษณะอื่นๆอย่างเช่น ตัวอักษรหรือรูปภาพ หรือรหัสอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นะฮะ อาจจะเป็น สถานการณ์ นะครับลี้ลับ รหัสนี้อาจจะไปซ่อนอยู่ในคณิตศาสตร์หรือข้อความอะไรลับๆเวลาเดินผ่านไปก็ ผ่านไปก็ ผ่านไปก็ ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้นะฮะแต่สิ่งที่สำคัญเนาะก็คือ เราก็ไม่สามารถบอกหรอกว่ารหัสลับของ222นั้นมันคืออะไรแต่วันนี้นะฮะผมจะมาบอกความหมายลึกๆตามที่ผมได้ศึกษามานะว่ามันคืออะไรแบบไหนนะฮะ เลข2นั้นนะครับมันมีความหลากหลายและความแตกต่าง ไปในบริบทที่แตกต่างกันไปนะฮะ แต่ที่ผมจะสื่อความหมายหลักๆของเลข2ก็จะมีดังนี้คือ1เลข2คือเลขคู่ใช่ไหมนะฮะมักอาจจะเกี่ยวข้อง กับคู่รักคู่หู หรือสองสิ่งที่คู่กันเสมอ หรืออาจจะเป็นความสมดุลเลข2นะฮะแสดงถึงความสมดุลระหว่างสิ่งต่างๆระหว่างความดี และความชั่ว หรือความคิดและความรู้สึก นะฮะหรือเลข2นะฮะอาจจะเป็นความสัมพันธ์อย่างไรระหว่างบุคคลหรือสิ่งต่างๆหรือว่าเลข2นั้นจะเป็นเรื่องของการเติบโตยังไง อาจจะสื่อของการ เริ่มต้นใหม่ ของการพัฒนาสิ่งนั้นไปเรื่อยๆนะครับ1 2 3 4 5นะฮะ ถ้าจะมี1อย่างเดียวไม่ได้ ต้องมี2ใช่ไหม2ก็ไป3ไป4นะฮะอันนี้คือการแสดงความ เติบโตอย่างเช่น โจ1โจ2อนาคตก็ต้องมีโจ3แต่ถ้าไม่มี2ก็ไม่มี3 4 5ประมาณนี้นะฮะหรือ2ในบริบทของความขัดแย้งอาจจะถึงความขัดแย้งความแตกต่างแบ่งเป็นกลุ่ม1กลุ่ม2อะไรประมาณนี้ นะฮะ2กลุ่ม นะ หรือในศาสตร์ตัวเลข2มักจะเชื่อมโยงถึงความอ่อนโยน ความเห็นอกเห็นใจ และความสามารถ ความเข้าใจ ของผู้อื่นให้มากขึ้น หรือเลข2นั้นอาจจะมีความเชื่อทางศาสนา หมาก็เห่าเหลือเกินตอนนี้ก็จะ 5 ทุ่มจะเที่ยงคืนแล้วเห่าดีเหลือเกินตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงหรือเปล่าขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยขนลุกไปหมดแล้ว อ้าวมาต่อ เลข2ก็คือ ความเชื่อทางศาสนานะครับอาจจะ เป็นการแตกต่างแต่ละศาสนาเช่น ในศาสนา คริสต์นะครับเลข2อาจสื่อถึงพระเจ้าตรัสว่า จงมีแสงสว่าง ประมาณนี้นะถ้าผมพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะขออภัยด้วยอันนี้คือผมศึกษาในอินเทอร์เน็ตนะว่าเกี่ยวกับเลข2นะฮะหรือในวัฒนธรรมจีนนะฮะเลข2อาจมีความหมายเป็นมงคล นะครับหรือไม่เป็นมงคลขึ้นอยู่กับตำแหน่งและบริบทที่ปรากฏขึ้น เลข2ในชีวิตประจำวันบ้างเลข2ในชีวิตประจำวันนะ คนที่เกิดวันที่2หรือมีเลข2ในวันเกิดอาจมีความเชื่อว่าเลข2จะส่งผลนะฮะต่อบุคลิกภาพหรือโชคชะตาของตัวเอง อันนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะฮะ หรือเลข2ในเบอร์โทรศัพท์นะใครที่ชอบเลขสวยนะฮะเบอร์โทรศัพท์เขาบอกว่าหลายคนที่เลือกโทรศัพท์ที่มีเลข2เพราะเชื่อว่า นำมาซึ่งความโชคดีหรือความสัมพันธ์ที่ดี นี่เรื่องของโทรศัพท์แล้วนะ หรือเลข2เลขที่บ้านเลขที่บ้านนะฮะบางคนเชื่อว่าเลข2ที่มี ในบ้านจะส่งผลต่อความสุขในครอบครัว นี่สรุปง่ายๆเลยนะฮะ ความหมายของเลข2นั้นนะฮะมีความหลากหลายและขึ้นอยู่กับบริบทที่นำมาใช้ หากคุณ ต้องการทราบความหมายที่เจาะจงของเลข2นะในสถานการณ์ใดๆคุณควรพิจารณาถึงวัฒนธรรมความเชื่อส่วนบุคคลและบริบทโดยรอบข้าง นะครับ สิ่งที่ผมพูดความหมายนี่คือผมมาเจาะลึกถอดรหัสเลข222นะฮะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์เนาะมีประโยชน์ไหมคงจะมีประโยชน์แหละนะฮะก็อย่าลืมนะครับทุกๆครั้งนะฮะก็ถ้าเห็น222นี่ฮะคือกำลังใจอย่างดี ของทุกๆคนที่มอบให้ นะฮะกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะฮะโดยเฉพาะบอสโจยมนินทร์222หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะฮะก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะผมอยากจะ นำเสนอในรูปแบบใหม่ๆสไตล์ดีเลิศประเสริฐศรีเนาะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะก็222ไม่ได้ใบหวยนะงวดหน้าอาจจะ222ก็ได้ นะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องดีเลิศประเสริฐศรีลำเพลิน Official นะฮะในครั้งหน้าอยากจะชมคลิปอะไรอยากจะชม trick อะไรความคิดใหม่ๆสไตล์ดีเลิศประเสริฐศรีก็คอมเมนต์มากันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ